สวัสดีครับวันนี้เหล่าซือขอเล่าครับกลับมาแล้วเรายังอยู่กับอันนี้เหมือนเดิมครับชอลิ้วเฮียงครับตำนานกระบี่หยกภาคที่ 7 ของชอลิ้วเฮียงนะครับอันนี้ก็เป็นผลงานการประพันธ์ของโกเล้งแล้วก็การแปลของคุณน นพรัตน์เช่นเดิมนะครับสำหรับเรื่องเดียวกันที่ถูกแปลโดยคุณว ณ เมืองลุงนะครับเรื่องนั้นก็จะชื่อเรื่องเลยว่าชอลิ้วเฮียงสำหรับตอนที่แล้วเนี่ยเราถึงตอนที่ว่าโอที่ฮวยเนี่ยได้รับการช่วยเหลือจากชอลิ้วเฮียงนะครับจากสี่สาวมาว่าโดนมอมยาแล้วก็โอที่ฮวยบอกว่าไม่มีเวลาที่จะล้อเล่นเพราะตนเนี่ยไปรับงานสำคัญมางานหนึ่งคือคุ้มครองผู้หญิงคนหนึ่งไปแต่งงานกับขุนพลโลกบาลสือเทียนอ้วงนะครับชอลิ้วเฮียงก็สงสัยเป็นอย่างมากว่ามันเกิดอะไรขึ้นต่อกันตรงนั้นเลยครับชอลิ้วเฮียงได้ยินชื่อของสือเทียนอ้วงเนี่ยสีหน้าของชอลิ้วเฮียงเนี่ยเปลี่ยนไปเล็กน้อยนะครับโอที่ฮวยก็เลยเล่าต่อว่างานนี้เนี่ยพ่อบ้านหวยเนี่ยคนของราชธิดาคนนี้เนี่ยติดต่อมาเองเลยนะเป็นเพราะว่างานเนี่ยมีชาวยุทธหลายคนหลายฝ่ายเนี่ยไม่เห็นด้วยดังนั้นจะต้องเกิดการขัดขวางขึ้นแน่จึงมาเรียกโอที่ฮวยไปเป็นผู้คุมกันชอลิ้วเฮียงก็เลยบอกว่าอ๋อ มิน่าเรารู้แล้วท่านยายคนนั้นเนี่ยหมายถึงเท่าแก่เนี้ยคนนั้นเนี่ยหาคนไปมากมายไปทำงานอะไรแต่จะว่าไปแล้วนะนางอุตส่าห์ปลอมตัวมาขายบะหมี่เนี่ยก็เพื่องานนี้เองโอที่ฮวยก็ถามว่าท่านยายคนไหนชอลิ้วเฮียงบอกอ๋อเราเรียกผิดไปนางไม่ใช่ยายของท่านหรอกนางเนี่ยเป็นมารดาของท่านมากกว่าเท่านี้โอที่ฮวยเนี่ยก็โพล่งออกมาเลยว่าฮะหวยโกมานะใช่ครับคนนั้นชื่อว่าหวยโกมานะครับก็โอที่ฮวยเนี่ยเคยมีสัมพันธ์อะไรนิดหน่อยตามเรื่องนะชอลิ้วเฮียงก็เลยตอบว่าใช่แต่คราวนี้นางไม่ได้ที่จะมาสอบหาท่านหรอกนะนางเกณฑ์คนไว้ได้3คนแล้วใน3คนเนี่ยข้ารู้จัก2คนหนึ่งในนั้นมีฉายาว่าคนป่วยแซ่อึ้งอึ้งแปะหูอีกคนหนึ่งเนี่ยคือไม้ไผ่ดำโอที่ฮวยต้องอย่างที่บอกครับมีอารมณ์หึงหวงนิดหน่อยครับเพราะว่าทำไมฮวยโกมาไม่ได้มาสอบหาตนทั้งที่ตนเนี่ยก็รู้จักแต่พอรู้ว่านางเนี่ยมาจ้างมือสังหารไปเนี่ยก็เลยกล่าวต่อว่าเฮ้ยหวยโกมาไม่น่าจะมีเงินมากมายขนาดที่จะมาจ้างมือสังหารนะชอลิ้วเฮียงก็ตอบว่าไม่แน่นางอาจจะไปรับงานมาจากผู้อื่นอีกทีก็ได้อยู่ๆโอที่ฮวยก็บอกว่าจริงๆเนี่ยบางทีเราก็รู้สึกชอบนางอยู่เหมือนกันนะเป็นเพราะว่านางเนี่ยเหมือนท่าน ฉลาดมั่งโง่มั่งหลอกลวงคนหลงกลคนชอบยุ่งเรื่องของชาวบ้านแต่เป็นท่านล่ะว่าไงกับงานแต่งงานครั้งนี้โอทิฮวยถามความเห็นของชอลิ้วเฮียงครับชอลิ้วเฮียงตอบว่าเราเนี่ยไม่ชอบการฆ่าฟันหรอกนะแต่ถ้าจะให้ราชธิดาคนนั้นเนี่ยไปแต่งงานกับคนแบบนั้นเนี่ยหมายถึงซือเทียงอ้วงเนี่ยนะชอลิ้วเฮียงก็เลยบอกว่าขอภาวนาเนี่ยให้มีคนไปฆ่ามันเนี่ยก็ดีเหมือนกันโอทิฮวยก็กระโดดขึ้นแล้วก็บอกว่างั้นเราไปหาบิดาของราชธิดาคนนั้นกันชอลิ้วเฮียงก็ถามว่าทำไมต้องไปด้วยล่ะโอทิฮวยบอกว่าจะได้มีคนช่วยที่จะโน้มน้าวให้ท่านเนี่ยมาช่วยเราคุ้มครองราชธิดาคนนี้อีกทีไงชอลิ้วเฮียงบอกว่าโอ้ยงั้นเราไม่ไปหรอกโอทิฮวยก็ร้องออกมาว่าโหยตอนนั้นเนี่ยใครมาลากข้าไปทะเลทรายไหนจะพาไปเกาะอะไรอีกก็ไม่รู้ตั้งหลายที่ชอลิ้วเฮียงก็เลยบอกว่ายอมแพ้เล่นมาทวงบุญทวงคุณกันแบบนี้ชอลิ้วเฮียงก็บอกพอได้เราตามไปคุ้มครองด้วยก็ได้แต่เรามีเงื่อนไขอยู่อย่างหนึ่งว่าตอนเดินทางเนี่ยพวกเราต้องแยกกันเดินนะทำเป็นไม่รู้จักกันห้ามเปิดโปงกันด้วยถ้าไม่ปฏิบัติตามอย่างนี้เราจะหายตัวไปทันทีเลยในระหว่างทางครับเหมือนที่ชอลิ้วเฮียงเนี่ยบอกกับโอทิฮวยไว้เหมือนแกล้งโอทิฮวยด้วยซ้ำชอลิ้วเฮียงเนี่ยเดินผ่านเมืองมาแล้ว 2-3 เมืองไม่แวะกินข้าวเลยแม้แต่คำเดียวโอทิฮวยเนี่ยไม่ได้อยากจะกินข้าวกินปลาหรอกนะอยากจะแวะดื่มสุราบ้างเท่านั้นเองแต่จนใจที่ต้องเดินตามชอลิ้วเฮียงทิ้งระยะให้พอเหมาะจะได้ไม่คลาดสายตากันแต่สุดท้ายก็สุดทนก็เลยเร่งฝีเท้าเดินเข้าไปข้างๆชอลิ้วเฮียงพูดเบาๆว่าถึงแม้ว่าจะมาคุ้มครองเนี่ยคนเราต้องกินข้าวกินน้ำบ้างนะชอลิ้วเฮียงก็เลยนึกขึ้นได้ว่าอ๋อจริงเว้ยเดี๋ยวเมืองหน้าค่อยกินแล้วกันโอทิฮวยก็เลยปล่อยให้ชอลิ้วเฮียงเดินนำหน้าไปอีกครั้งหนึ่งเมื่อผ่านไประยะหนึ่งครับโอทิฮวยก็เร่งฝีเท้าจนมาทันชอลิ้วเฮียงที่บริเวณหน้าเมืองก็เลยชักชวนกันเข้าไปกินอาหารในเหลาแห่งหนึ่งแต่ชอลิ้วเฮียงบอกว่าเข้าไปก่อนเลยเดี๋ยวเรามีธุระที่ร้านฝั่งตรงข้ามร้านฝั่งตรงข้ามนี่เป็นร้านขายเครื่องสำอางครับโอทิฮวยก็เลยเข้าเหลาเนี่ยไปสั่งอาหารสั่งสุรามาดื่มกินกินอยู่ได้สักพักหนึ่งชอลิ้วเฮียงเนี่ยก็ยังไม่ออกมาจากร้านเครื่องสำอางนั้นสักทีจะมีก็แต่ชายชราเขาขาวคนหนึ่งเดินเข้ามานั่งโต๊ะเดียวกับโอทิฮวยสั่งอาหารสั่งสุรามาดื่มกินโอทิฮวยก็คิดว่าทำไมอยู่ๆชอลิ้วเฮียงเนี่ยจะต้องแปลงโฉมเป็นคนแก่ด้วยแต่ก็ไม่พูดอะไรนะครับรอจนชายชราคนนั้นกินอิ่มแล้วชายชราคนนั้นก็ลุกขึ้นเช็ดปากแล้วก็เดินออกจากร้านไปโอทิฮวยคิดจะเดินตามไปแต่ก็ถูกเซียวเออมองอยู่เพราะว่าโอทิฮวยยังไม่ได้จ่ายเงินจะจ่ายได้ยังไงครับเพราะโอทิฮวยตอนนี้ไม่มีเงินเลยดังนั้นก็เลยได้แต่นั่งรอว่าเผื่อจะมีคนรู้จักเดินผ่านมาจ่ายตังค์ให้ตนแล้วโอทิฮวยก็เห็นคนคนหนึ่งที่จะเข้ามาจ่ายตังค์ให้ตนได้ครับคนนี้เป็นสาวน้อย เป็นผู้หญิงคนหนึ่งครับหน้าตาหมดจดเดินเข้ามาในร้านคนทั้งร้านมองเป็นตาเดียวนางเดินขึ้นมาแล้วก็มานั่งที่โต๊ะของโอทิฮวยบอกเบาๆว่าเราจะช่วยจ่ายเงินให้ท่านเองแต่ท่านต้องตามเรามาโดยดีนะโอทิฮวยบอกว่าจ่ายให้ได้แต่เราไม่ตามท่านไปหรอกนะสาวน้อยนั่นก็พูดออกมาด้วยเสียงอันดังกว่าตะกี้นิดหนึ่งบอกว่าเราตามหาท่านอยู่นานรู้ไหมว่าแม่ท่านกับลูกท่านเนี่ยกำลังป่วยหนักนะแค่นี้โอทิฮวยก็เห็นแววตาของคนในร้านเนี่ยจ้องมองมาที่ตนก็เลยได้แต่เดินตามหญิงสาวคนนั้นออกไปนอกร้านนางก็พาโอทิฮวยมาถึงรถม้าคันหนึ่งครับภายในมีสาวน้อยอยู่อีก3คนรออยู่รวมเป็น4คน4คนนี้ก็เป็น4คนเดียวกันที่มอมยาโอทิฮวยนั่นเองแต่คราวนี้โอทิฮวยฟื้นฟูพลังได้แล้วย่อมไม่เกรงกลัวหัวล่อแล้วก็กระโดดขึ้นรถม้าไปปากก็บอกว่าพวกเจ้านะเป็นเมียเราเราไม่กลัวนะว่าที่จะถูกพวกเจ้าฆ่าหรอกจริงไหมแต่ในใจของโอทิฮวยที่กล้าพูดแบบนั้นเนี่ยเป็นเพราะว่าโอทิฮวยมั่นใจว่าชอลิ้วเฮียงจะอยู่ในละแวกใกล้เคียงนี้เป็นแน่รถม้าก็วิ่งมาถึงริมน้ำแห่งหนึ่งแล้วก็หยุดทั้งหมดก็ลงจากรถม้าโดยดีครับโอทิฮวยบอกว่าคราวก่อนเราเสียท่าดื่มสุรามอมเมานั้นแต่คราวนี้ถ้าวัดกันด้วยฝีมือเนี่ยพวกเจ้าทั้ง4คนสู้เราไม่ได้หรอกอย่าลืมว่าโอทิฮวยผู้นี้เนี่ยเป็นขุนโจรที่เทียบเท่ากับชอลิ้วเฮียงเชียวนะมี72ท่าผีเสื้อดงบุปผาสุดยอดวิชาจะไม่ให้ภูมิใจได้ยังไงดังนั้นหญิงสาวทั้งสี่ครับก็เลยจึงคิดให้โอทิฮวยเนี่ยสำราญเบิกบานใจด้วยการยกยอโอทิฮวยไปอีกพักหนึ่งอยู่ๆนางทั้งสี่ก็ถอดเสื้อผ้าออกแทบจะเปลือยเปล่าแล้วหยิบอาวุธคู่ใจขึ้นมามีทั้งกระบี่ดาบพู่กันคู่ฉมวกแหวกน้ำอีกหนึ่งคู่บอกว่าคราวนี้เนี่ยเราจะให้ท่านยอมแพ้ในฝีมือของพวกเราจริงๆนอกจากไม่สวมเสื้อผ้าแล้วผิวหนังของพวกนางเนี่ยดูเหมือนว่าจะชโลมน้ำมันสะท้อนแสงแวววาวนับว่าแปลกตาในใจจริงๆโอทิฮวยเนี่ยตอนนี้ภาวนาว่าอย่าให้ชอลิ้วเฮียงเนี่ยปรากฏตัวอีกเลยในการต่อสู้กันนะครับโอทิฮวยเนี่ยต้องบอกว่าไม่เสียท่าเลยนะนับว่าเป็นยอดฝีมืออันดับต้นๆอย่างที่โม้ไว้จริงๆแต่ในการต่อสู้ที่อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยไม่ได้สวมอะไรเลยเนื้อหนังก็เพื่อมเป็นจังหวะเด้งดึงเด้งดึงแบบนั้นเนี่ยทำให้โอทิฮวยที่เป็นจอมยุทธอันดับต้นๆเนี่ยที่มีสายตาดีก็เลยสามารถมองไปในทุกรายละเอียดของนางทั้งสี่ได้จะมีสมาธิที่ไหนมาสู้ถึงตอนนี้โอทิฮวยต้องภาวนาใหม่แล้วครับว่า ขอให้ชอลิ้วเฮียงเนี่ยออกมาได้แล้วหญิงสาวก็บอกว่าเป็นอะไรไปล่ะคิดจะรอชอลิ้วเฮียงเหรอมันไม่มาแล้วคิดเหรอว่าพวกเราเนี่ยจะไม่รู้ว่ามันปลอมตัวเป็นตาแก่นั่นเราส่งคนไปจัดการกับมันเรียบร้อยแล้วสิ้นคำก็มีเสียงหัวเราะของชอลิ้วเฮียงดังมาหนำซ้ำยังยืนอยู่บนโขดหินที่เมื่อครู่เนี่ยไม่มีใครยืนอยู่ด้วยซ้ำชอลิ้วเฮียงปรากฏพร้อมหมวกในมืออีก 6-7 ใบในปากก็ร้องให้โอทิฮวยจับพวกนางไว้สักคนหนึ่งโอทิฮวยกลับจับไม่ได้เลยปล่อยให้พวกนางกระโดดลงน้ำไปทั้งหมดโอทิฮวยก็บ่นว่าตัวนางเนี่ยทาน้ำมันแบบนั้นน่ะลื่นไปหมดใครจะไปจับได้ชอลิ้วเฮียงก็บอกโอ้ไม่เห็นเอาไหนเลยตอนที่ลงรถมาเนี่ยนางยังไม่ได้ถอดเสื้อผ้าถ้าลงมือตั้งแต่แรกเนี่ยก็จัดการได้ตั้ง 2-3 คนแล้วโอทิฮวยก็เลยเถียงว่าเฮ้ยก็ตอนนั้นมันยังไม่สู้กันนี่หว่าและพอสู้กันไปแล้วเนี่ยใครจะสามารถจะไปจับจะไปแตะอะไรตรงนั้นได้ล่ะแต่เอ๊ะท่านอยู่ตั้งแต่ตอนต้นเลยทำไมไม่ออกมาช่วยตั้งแต่ตอนนั้นชอลิ้วเฮียงก็บอกอ้าวเห็นผู้หญิงเปลือยกายต่อสู้แบบนั้นเนี่ยก็ต้องนั่งดูกันนานหน่อยสิดีนะที่เราเป็นฝ่ายแอบดูแต่เราเชื่อนะว่าท่านเนี่ยถ้าท่านเป็นฝ่ายแอบดูเนี่ยถึงตรงเนี้ยเนี่ยท่านยังไม่ออกมาช่วยเราหรอกคงจะเพลินเลยใช่ไหมล่ะโอที่หวยก็เลยหัวเราะแล้วบอก ถือว่ารู้จักกันจริงแล้วทั้งคู่ก็หัวเราะกันใหญ่นึกถึงว่าใครที่บงการพวกนางมาและยังส่งคนไปจัดการกับชอลิ้วเฮียงอีกชอลิ้วเฮียงบอกว่าคนที่จะทำร้ายตนเนี่ยเป็นศิษย์เก่าของท่านกระบี่เหล็กที่เกี่ยมสิงแสซึ่งสำนักนี้เนี่ยสำนักของท่านกระบี่เหล็กเนี่ยมีการชำระสำนักกันทำให้มีศิษย์ถูกขับออกมาเล่ร่อนอยู่จำนวนไม่น้อยและคนกลุ่มนี้ที่ถือว่าเป็นศิษย์ทรยศเนี่ยเล่ร่อนอยู่ในยุทธภพเป็นเวลานานทำให้ไม่หลงเหลือปณิธานของจอมยุทธแล้วยอมจัดการกับชายชราคนเดียวเนี่ยตั้ง 6-7 คนแต่เอาเถอะไม่เป็นไรตอนนี้เราแยกกันก่อนเพราะว่าคราบชายชราของเราเนี่ยถูกเปิดเผยและต่อไปคงต้องปลอมตัวใหม่แล้วกันคราวนี้เราไม่แน่ใจเราว่าจะปลอมตัวเป็นพ่อค้าบัณฑิตหรือแต่ก็ไม่ต้องห่วงข้ายังอยู่ข้างๆท่านนะโอที่ควยก็หัวเราะก็บอกว่าอ่ะไม่ลองปลอมตัวเป็นผู้หญิงบ้างล่ะไม่แน่นะโจรปล้นสวัสดิ์มันอาจจะมองไม่ออกเนี่ยจับท่านไปทำเมียก็ได้เมื่อแยกกันครับโอที่ฮวยก็เดินมาพักแรมอยู่ที่โรงเตรียมร่ำรวยนะครับเข้าพักที่ห้องห้องหนึ่งแต่ห้องนี้เนี่ยอยู่ติดกับห้องที่มีเพื่อนข้างห้องดูเหมือนจะได้รับบาดเจ็บที่รู้เนี่ยเป็นเพราะโอที่หวยได้กลิ่นของยาต้มลอยมาอยู่จางๆอยู่เรื่อยๆแต่อยู่ๆในขณะนั้นเนี่ยก็มีเสียงหม้อต้มยาตกแตกกลิ่นยาเนี่ยฉุนขึ้นเพิ่มขึ้นเลยโอที่หวยเนี่ยกะว่าจะออกไปดูต่อว่าซะหน่อยแต่ปรากฏว่ากำแพงของห้องที่อยู่ติดกันนั้นเนี่ยกลับแตกระเบิดออกมีคนทะลุออกมาด้วย โอทิฮวยมองลอดช่องที่ผนังแตกนั้นพบเห็นคนผู้หนึ่งท่าทางได้รับบาดเจ็บสาหัสแขนขวาของมันขาดเสมอไหล่ดวงตาขวาบอดเท้าซ้ายขาดเสมอเข่าดูเหมือนว่ามันจะเป็นคนตัดเองซะด้วยซ้ำมือที่เหลือกำด้ามไม้ไผ่สีดำด้ามหนึ่งและเท้าซ้ายที่ขาดนั้นก็วางอยู่ข้างๆลำตัวโอทิฮวยเห็นสภาพของคนที่ทนถึงขนาดนี้เนี่ยในใจยังอดนับถือไม่ได้รอบเตียงที่ชายครึ่งคนนี้นั่งอยู่มีชายฉกรรจ์อีก4คนยืนกวัดแกว่งอาวุธอยู่ถ้านับคนที่กระเด็นทะลุกำแพงมาเนี่ยก็ถือว่าเป็น5คนสภาพเหตุการณ์แบบนี้ปลุกเลือดผู้ชายของโอทิฮวยขึ้นมาโอทิฮวยไม่รู้นะครับว่าไอ้คนครึ่งคนเนี่ยที่บาดเจ็บเนี่ยคือไม้ไผ่ดำยอดมือสังหารผู้หนึ่งจึงเดินทะลุช่องแตกนั้นเข้าไปถามว่าพวกท่านเนี่ยไม่มียางอายไงลุมทำร้ายคนพิการคนหนึ่งแล้วก็ร้องตะโกนเรียกชอลิ้วเฮียงหนึ่งในคนร้ายถามว่าท่านหมายถึงชอลิ้วเฮียงเหรออย่าคิดว่าจะเอาชื่อของชอลิ้วเฮียงเนี่ยมาขู่ซะให้ยากเลยแล้วโอทิฮวยก็ตกอยู่ท่ามกลางหาอาวุธหลายชนิดของคนทั้งสี่นับว่าหวาดเสียวยิ่งนักแต่โอทิฮวยก็ยิ้มออกเพราะว่าโอทิฮวยเนี่ยมองเห็นชอลิ้วเฮียงแล้วเพราะก่อนแยกทางกันอย่างที่บอกครับชอลิ้วเฮียงเคยบอกว่ายังไม่รู้ว่าจะปลอมตัวเป็นอะไรดีจะปลอมตัวเป็นชายชราหรือพ่อค้าหรือไม่กับคนเขาครึ้มหรือเป็นนักศึกษาดีพอแยกจากกันตอนนี้โอทิฮวยเห็นคนที่มีรูปร่างลักษณะอย่างนั้นเนี่ย4คนแล้วก็เลยคิดว่าชอลิ้วเฮียงจะต้องอยู่ใน1ใน4คนนี้แน่เพราะตอนนี้มีนักศึกษาชุดขาวถือพัดจีคนหนึ่งเดินเข้ามาในห้องนี้ด้วยโอทิฮวยก็เอ่ยปากว่านึกแล้วคราวนี้ท่านจะต้องมาช่วยเราอย่างเร่งรีบแน่เพราะคราวนี้เราถูกผู้ชาย4คนลุมอยู่พอนักศึกษาชุดขาวเดินเข้ามาก็ยิ้มให้โอทิฮวยครับคลี่พัดจีบออกแล้วก็โจมตีใส่โอทิฮวยทันทีโอทิฮวยหมุนตัวหลบออกต้องเจอกับอาวุธทั้ง4นั่นอีกครั้งหนึ่งแต่ก็ยังพลิกตัวหลบได้ทันหันมาอีกทีดัชนีของนักศึกษาก็จ่ออยู่ที่จุดบนกระหม่อมของโอทิฮวยแล้วจนโอทิฮวยไม่กล้าขยับตัวชายชุดขาวบอกว่ามันนะชื่อว่าแปะหุนเสงพลันมีเสียงดังมาจากต้นไม้เบื้องนอกฟังดูก็รู้ว่าเป็นเสียงดักบอกว่าถ้าท่านลงมือกับโอทิฮวยผู้คุ้มกันของราชธิดาเจ้าสาวของสือเทียนอ้วงงานแต่งงานนี้คงไม่สำเร็จนักศึกษาเมื่อได้ยินคำนี้เนี่ยก็ประสานมือคารวะใส่โอทิฮวยเลยครับว่าโอ้ ที่แท้เป็นจอมยุทธโอนี่เองต้องขออภัยอย่างสูงแล้ว แล้วมันก็นำชายทั้ง4คนออกจากห้องไปรวมทั้งคนที่ทะลุกำแพงคนนั้นด้วยโอที่ฮวยเดินออกมานอกห้องมองไปทางเงาของต้นไม้ที่มีเสียงนั้นก็เห็นเป็นเงาของหญิงสาวอดพูดไม่ได้ว่าแม่ชอลิ้วเฮียงท่านเอาจริงๆเหรอปลอมตัวเป็นผู้หญิงจริงๆเหรอแต่พอเดินไปดูใกล้ๆมองถนัดถนัดหญิงสาวคนนั้นกลับเป็นฮวยโกมานั่นเองสตรีที่โอที่ฮวยเรียกติดปากว่าท่านแม่นี่แหละเดินตรงเข้ามาหาโอที่ฮวยตบโอที่ฮวยไปหนึ่งฉาดโอที่ฮวยแม้จะถูกตบก็ยังหยอกล้อก็แซวว่าแม่ท่านแม่ผอมลงไหมเนี่ยฮวยโกมาก็บอกว่าเพราะว่าเราเนี่ยมีบุตรอกตัญญูไม่เคยมาดูแลเลยแล้วทั้งคู่ก็เดินตามกันเข้าไปในห้องโอที่ฮวยเห็นไม้ไผ่ดำบาดเจ็บขนาดนั้นก็อดชื่นชมถึงความทรหดอดทนของมันไม่ได้ฮวยโกมาก็อดพูดไม่ได้ว่าแหมกับคนอื่นเนี่ยดูเหมือนจะห่วงใยจังนะโอที่ฮวยบอกว่าจะมาหึงอะไรตอนนี้ล่ะมียาสมานแผลไหมฮวยโกมาก็หยิบมาให้ใส่แผลของไม้ไผ่ดำแต่ไม้ไผ่ดำร้องบอกให้หยิบเท้าของมันขึ้นมาทีเมื่อได้เท้าที่ขาดของตัวเองแล้วไม้ไผ่ดำก็หยิบตั๋วเงินออกมาจากรองเท้าคืนให้กับฮวยโกมาบอกว่าเราทำงานให้ท่านไม่สำเร็จในการสังหารสือเทียนอ้วงและก็คนป่วยแซ่อึ้งนั้นก็เสียชีวิตแล้วด้วยสือเทียนอ้วงร้ายกาจจนเกินไปได้โปรดอย่าส่งใครไปทำงานแบบนี้อีกเลยเราสงสารเพื่อนร่วมอาชีพแล้วก็ลูกเมียของพวกมันขณะที่ทั้งสองคุยกันโอทิฮวยก็พบท่าล่างที่พุ่งผ่านหน้าประตูไปโอทิฮวยจำได้ว่าท่าล่างเนี่ยคือชอลิ้วเฮียงเพราะหลังจากที่ชอลิ้วเฮียงเนี่ยตามโอทิฮวยมาถึงโรงเตี๊ยมนี้แล้วเนี่ยชอลิ้วเฮียงพบว่ามีคนของสำนักคุ้มกันภัยหมื่นชนะพักอยู่ที่โรงเตี๊ยมแห่งนี้ด้วยแต่ก็ไม่ได้เข้าไปทักทายนะฮะดังนั้นเมื่อซื้อสุราแล้วชอลิ้วเฮียงก็เลยกระโดดขึ้นมาอยู่ในเงามืดของสันหลังคาบนห้องของโอทิฮวยในระหว่างดื่มสุราอยู่ชอลิ้วเฮียงเห็นคนชุดดำตัวเล็กๆคนหนึ่งเคลื่อนที่อย่างแผ่วเบาด้วยวิธีกระโดดกระย่องกระแยงเหมือนแมวดูก็รู้ว่านี่เป็นวิชานินจาจากแดนอาทิตย์อุทัยแต่นินจามาทำไมที่นี่นินจานั้นนะเหมือนว่ามาสำรวจห้องพักที่มีอยู่ทั้ง5ห้องห้องหนึ่งไม่มีแสงสว่างนินจาทำท่าทางเหมือนอยากจะเข้าไปแต่ทำท่าว่าเหมือนได้ยินเสียงแปลกปลอมก็เลยอ้อมไปที่หลังตึกชอลิ้วเฮียงคิดอยากจะรู้ว่านินจาคนนั้นเนี่ยเป็นใครก็เลยกระโดดลงจากหลังคาเปิดหน้าต่างห้องที่ไม่มีแสงนั่นน่ะแล้วก็พุ่งตัวเข้าไปปิดหน้าต่างเหมือนเดิมกระโดดขึ้นไปบนขื่อในห้องซ่อนตัวเลือกมุมที่สามารถมองเห็นกระจกทองเหลืองในห้องนั้น สะท้อนภาพได้ไม่นานหน้าต่างนั้นก็ถูกเปิดอีกครั้งนินจาคนเดิมก็กระโดดเข้ามาในห้องครับเหล่าซือขอเล่ากับชอลิ้วเฮียงตำนานกระบี่หยกในตอนนี้ก็จบตรงนี้ไว้ก่อนนะครับเป็นอันว่าชอลิ้วเฮียงพบนินจาคนหนึ่งเขามาทำอะไรในที่นี้ชอลิ้วเฮียงกำลังสืบอยู่ส่วนโอทิฮวยเนี่ยตอนนี้ถือว่าปลอดภัยนะครับแล้วก็โอทิฮวยจะทำหน้าที่เป็นองครักษ์เนี่ยได้นานแค่ไหนมาติดตามกันในคราวหน้าครับกับเหล่าซือขอเล่าสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับไปก่อนครับ